สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียนะคะ พบกันเช่นเคยกับสถานีอินเดียค่ะ ที่นี่รัฐอานธรประเทศอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ ช่วงนี้นะคะ เขต เอ พี เนาะ อานธรประเทศนะคะ เริ่ม เอ่อ มีอากาศเย็นๆนะคะ ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นช่วงค่ำเนาะ ตอนเที่ยงๆเนี่ยก็อากาศเนี่ยก็ถือว่าไม่ร้อนนะคะ ถึงจะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนเนาะ เอ่อ ไม่อยากตื่นเช้าเลยอะ ยิ่งวันที่ต้องไปตลาดแบบเนี้ยนะคะ โอ้โห แบบไม่อยากอาบน้ำ <laughs> เดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่านี่จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับโรงงานบ้างนะคะ
అప్పుడు వచ్చి మేము రెండు వేలు పెట్టాడు.
Why not eight hundred อ่ะ
ఆ,
เออ นี่อะไรเนี่ย เอามันนี่
ఎంత మీది?
ఏదమ్మా అదా?
జల్ల జల్లని
ఆ చల్లే మూడు వేలు రెండు వందలు రెండు వందలు.
เออ
Three piece
Three piece อ่ะ How much?
two hundred ఎంత?
Two hundred อ่ะ
అది కానీ వేసుకో.
మూడు వేల ఐదు వందలు.
అన్ని పెద్దయే.
మూడు వేల వందల.
అడుగు ఒక పెద్ద ఇగో. ఇగో.
పిల్లలు
โอ้
అమ్మ తల్లి మూడు మూడు.
ఆ మూడు మూడే అన్నయ్య.
Mm. I think it's no fish today.
Today.
ఇవి కూడా వేయాలి నేను అని తీసుకుంటే వెయ్యు.
ఏం లేవు.
వేసుకుంటే చెప్పు రేటు చెప్పు.
Two hundred. Two hundred.
Five hundred.
Wow.
Two hundred.
<laughs>
Two hundred అండి.
ఏం చెప్పా?
ఐదు వందలు చెప్పాను, రెండు వందలు ఇస్తారంట. రెండు వందలు ఇస్తారంట. నేను చెప్పకముందు వాళ్ళు రెండు వందలు అంటున్నారు.
రెండు వందలండి.
నేను చెప్పకముందు వాళ్ళు రెండు వందలు అంటున్నారు.
బాగా చెప్పాడు.
กระจวดกระจวด
గొడవలకి.
ได้ไปแล้วนะคะ ปลากระพงหนึ่งตัวแปดร้อยรูปีนะ แล้วก็ปลาจวดเมื่อกี้ได้สามร้อยรูปี โอ้ยไม่เอา ปูมันตัวเล็ก ปูก็แพงนะ ปูม้านี่แบบแพงมากเลย กี่ตัวเมื่อกี้บอกสามพันห้าน่ะ โอ้โห ปลาอะไรปลาอะไรกำลังประมูลปลาอะไรอยู่ ปลากดนะปลากดทะเล
ఏయ్, ఇక్కడ ఇక్కడ ఇక్కడ
อะไร ไปเอามาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีปลาเนี่ยนี่ตอนนี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ఫ్రీ.
ไม่ไม่ไม่
చెప్పు, రేట్ చెప్పు.
ฮะ ฮะ how much?
Rate చెప్పు.
Five hundred.
Five thousand.
Five hundred. ได้ปลากระพงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่มากขึ้นมาสดๆจากทะเลเลยเจ้าประจำเขาหิ้วฮะหิ้วมาให้นะเมื่อกี้นะห้าพันนะคะ เมื่อกี้ตัวตัวเมื่อกี้นะตัวใหญ่อันเนาะสดๆเลยปากยังพงาบพงาบพงาบอยู่เลย ข้อดีของของการที่เรามีเอ่อพ่อค้าประจำนะคะเอ่อคือส่วนมากเราจะได้ของสดเยอะนะ เพราะว่าเขาจะเอ่อตั้งใจที่จะไปหาให้เราเนี่ย แล้วก็เขาก็รู้เนี่ยว่าเอ่อวันเนี้ยเราต้องมาอยู่แล้วอะไรวันเนี้ยเขาก็จะแบบว่าเอ่อไปดูปลาไปจองปลาไว้ไว้ไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเรามาแล้วมาจองเองมาประมูลเองเนี่ยยากนะคะ ที่จะได้ปลาแบบสวยๆ แล้วก็ปลาที่แบบสดๆนะคะ โอ้เขาเขาเขาประมูลปลาเก๋าปลาเก๋า เดี๋ยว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 พาเข้าไปดูนะแน่นเลยตอนนี้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ สามพันห้า twelve kilograms โอ้ปลาเก๋านะคะสามพันห้าสิบสองกิโล ไปแล้วนะคะไปแล้วสามพันห้านะ โอ้โห Tomorrow โอ้ย ยังไม่ตายด้วยดู ปลาตัวใหญ่เมื่อกี้นะคะ เราให้ที่ตลาดทำให้เลยนะ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก ถ้าเอาไปทำที่โรงงานนะคะ คือ มีดเราไม่คมอ่ะเพราะสับแล้วเนื้อปลามันชอบเละอ่ะเออก็เลยว่าตัดสินใจให้ตลาดทำให้เลยดีกว่า แบบมีดเขาคมมากอ่ะ ขอซื้ออยู่ว่าอันละเท่าไหร่เนาะ <laughs> ตลาดนะคะ วันนี้ผู้คนก็พลุกพล่านดีเนาะ ปลานี้จะจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูเนาะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แดดเริ่มออกแล้วเอามีประมูลอีก เดี๋ยวไปดูประมูลกันอีก มีปลาอะไรมารอบนี้
అవి తీసుకోమనా?
ฟังไม่ออกว่าก็พูดอะไรกัน แต่ไม่น่าจะต่ำกว่า สามพัน นะคะ วิ่งไปอีกแล้วนะคะ วิ่งไปอีกแล้ว เจ้าประจำของเราวิ่งไปประมูลอีกแล้ว เนี่ยพอพอเขาขึ้นมาแบบเนี้ย จะมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเท่านั้นนะคะ ที่ว่าไปแข่งการประมูลตรงนี้นะ แล้วส่วนมากเนี่ยเขาจะให้เอ่อพ่อค้าแม่ค้าได้สิทธิ์ก่อนนะคะ พวกเราเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ เอ่อขาจรอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ไม่ไม่ค่อยได้นะคะ How much?
Four thousand. Four thousand three hundred.
Three three hundred. โอ
Four thousand three hundred.
้ ปลากระพงนะคะ สามตัวนะ สี่พันสามร้อยรูปี ป๊าด ที่เห็นข้างหน้านี้นี่เป็นปลากระบอกนะคะ ปลากระบอก ปลากระบอกนะคะ ที่นี่นะ เอ่อ ถามว่า อร่อยไหม ก็ ก็กินได้นะคะ แต่ เอ่อ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนนั้นนี่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเลยนะ คือ พอมาเห็นปลากระบอกเลย อู้ย แบบตื่นเต้นดีใจมาก คือ มันตัวใหญ่อ่ะ แล้วมันน่ากินอะไรประมาณนี้นะ พอซื้อไปทำกับข้าวนะคะ ตกลงว่าเนื้อปลาเนี่ยคือจะจืดมากนะคะ จืด จืดแบบว่า บอกไม่ถูกนะ ก็คือว่าจืดอ่ะ อ่ะ บอกว่าจืด เอ่อ มันไม่เหมือนปลากระบอกบ้านเรานะคะ ปลากระบอกที่นี่นะ เอ่อ ขนาดนี้ตอนนั้นนี่ทำแบบต้มส้มนะ เปรี้ยวๆนิดๆเนาะ แล้วก็ออกเผ็ดๆนิดๆนะคะ เอ่อ ต้มขมิ้น ต้มขมิ้นเนาะ แล้วก็คือแบบกินเข้าไปเนี่ย คือปลาเนี่ยจะไม่มีรสชาติเลยนะคะ ส่วนปลากระพง ปลาเก๋านะคะ ปลาทูอะไรเงี้ย คือรสชาติไม่เพี้ยนจากบ้านเราเท่าไหร่นะ แต่ให้ให้เปรียบเทียบเรื่องรสชาตินะคะ คือ รสชาติปลาบ้านเราเนี่ยจะจะจะแบบกินมีรสชาติกว่าเนาะ ที่นี่จะออกจืดๆนะคะ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ไม่ได้เดินมาแถวชายทะเลหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองเดินมาดูบรรยากาศ เอ่อ ขอบขอบ ทะเลหน่อยเนาะ บรรยากาศดีมากเลย ไปวันนี้ในตลาดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลาดปลาเนาะเดี๋ยวไปดูสถานีต่อไปกันดีกว่านะคะ ว่านี่จะพาไปไหนเนาะตามนี้ไปเลยค่ะ เฮ้ยวัยรุ่น <laughs> เก็บค่าผ่านทางก่อน วัวควายเยอะแยะนะคะถนนเส้นนี้นะ โอ้รถเยอะจังวันนี้ ให้เด็กลงเอ่อแวะซื้อหอมแดงก่อนนะคะ ไม่รู้กิโลละเท่าไหร่ เค จี how much อะ how much เค จี Forty หอมแดงกิโลละสี่สิบรูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบกว่าบาทนะ แล้วก็เห็นมะเขือเทศสวยๆ กิโลละสี่สิบรูปีเหมือนกันนะคะ ออกจากร้านเอ่อที่ซื้อหัวหอมมาแล้วนะคะ ก็มาแวะกินอาหารเช้าเจ้าประจำก่อนนะคะ บัจจีบัจจี โอ้ ส่วนมากนะคะ ที่เคยเห็นเห็นแถว บ้านนอกบ้านนอกนะน่าจะเป็นเอ่อเรียกเรียกบ้านนอกได้อยู่นะ คือการทานอาหารเช้าของที่เนี่ยส่วนมากก็จะเอ่อยืนยืนกินนะคะยืนกินเนี่ยแบบเนี้ย แต่นี่นี่วันนี้นี่โชคดีนะมามาถึงจองเก้าอี้ไว้ก่อน จองเก้าอี้ไว้ก่อนเลยไม่ไม่ได้ยืนนะคะบางทีนี้ก็ต้องยืนกินเหมือนกันนะแต่ เอ่อบางที่ก็มีนะคะ เป็นร้านเข้าไปนั่งอะไรแบบนี้สบายนะแต่ส่วนมากนะคะ ที่นี่เห็นนะก็คือจะยืนยืนกินกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ มาถึงแล้วตลาดที่เราคุ้นเคย เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไป เอ่อในตลาดผักกันนะคะ หลายหลายวันแล้วไม่ได้เข้าไปประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะผ่านอย่างเดียว เดี๋ยววันนี้เข้าไปซะหน่อย โอ้หาที่จอดรถไม่ได้เลยอะแย่แล้ว มาดูนะคะว่าวันนี้ในตลาดผักนี่มีอะไรให้ นี่ซื้อบ้าง น่ากลัว งัว งัวงัวส่วนมากเอ่อในตลาดผักนะคะ คือเอ่องัวนี้จะเยอะเยอะมากเลยเยอะกว่าที่อื่นๆนะคะ เพราะว่าเขาเอ่อมีเศษพงเศษผักให้กินนะก็เจ้าของร้านบางทีก็พยายามไล่ๆเขานะคะ แต่ว่าก็เอ่อไม่หมดนะไม่หมดก็ยังเดินไปเดินมาในตลาดอยู่แบบนี้แหละบางทีนี่ก็แบบเจอตัวใหญ่ๆเนี่ยไอ้เราก็กลัวเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ตัวเล็กนะแต่ก็ยังกลัวนะคะ ใจนี่ตำรือ ตำรือ One piece how much นี่
ఎంత?
เอ็กกิโล thirty one one kg thirty rupee อ่ะ No no I need I need this one นี่ small small size แบบนี้ Half kilo thirty one kilo sixty เออ one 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 kilo one kilo มะม่วงดิบนะคะ กิโลละหกสิบรูปีนะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณยี่สิบห้าบาทนะคะ กิโลนึง เอ็กกิโล
ఏమండి ఏ kilo?
Sixty
Sixty.
Forty का कर दो, फोर्टी पूरा हंड्रेड हो जाएगा। फोर्टी का कर दो।
ผักชีผักชี
ఏ కొత్తిమీర లేదు ఇంకా అని
กดได้ไหมล่ะ
ఐదు తినలేదు.
అలాగే అలాగే.
Two piece eat up. How much?
అమ్మా
How much? Janta?
Hundred
Oh, four piece hundred อ่ะ โอเค
sir.
อะไรอีกโกบี้อ๋อ อันนี้เหรอโกบี้
బాబా హిందీ కాదు మేము.
Quality
เออ One piece how much นี่ยันตา
ఎంత? Three piece hundred.
Three piece hundred.
ఒకటేనండి.
อ่าเอาเอาอ่า
Cutting
cutting cutting. <laughs>
కూరగాయలు కట్ట ఒకసారి కట్ చేయండి. ఇరవై రెండు ముప్పై వన్ ఒకటి ముప్పై అండి.
โอเค two hundred อ่ะ
Two hundred.
อืมเดี๋ยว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 มามาเอ๊ะเฮ้ยฟักทองลูกเล็กนิดเดียวเองน่ะน่าเอาไปทำแบบสังขยาฟักทองนะทำได้เปล่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเอาลองเอาไปดูดีกว่าเนี่ยน่ารักอ่ะ
గంధం అయిపోతుంది కాయ.
แค่นี้ด่ะดิมัน
Eat same.
Same อ่ะเฮ้ยจะได้เลย
కానీ
เดี๋ยวเอาไปทดลองดีกว่า
Indian puja using madam.
Indian บูชา
Puja
โอ
any new house opening also.
้ this one บูชา
Yes madam.
เฮ้ย เราจะเอาไปทำขนมนะ
Eating and puja.
<laughs>
Eating also.
నలభై
อ่า eat also can right?
Eat
No, okay okay.
మూడేనా?
Uh, one piece how much นี่
అరే ఎంత ఇది
Egg piece how much?
Twenty
Egg piece ยันตา
twenty twenty
twenty ยี่สิบรูปีนะยี่สิบรูปีเอ้ยน่าลอง <laughs> อันนี้จะซื้อไปสักห้าลูกนะคะ ไปทำสังขยาฟักทองเนี่ย ลองดู
వంద ఇంకెందుకు?
โอเค
నలభై నలభై ఇరవై వంద నలభై
ได้ได้ได้โอเค
ఎందుకు?
వద్దు వద్దు. ఇదిగో.
వంద వంద యాభై చెయ్యి. నలభై నువ్వు నలభై ఎనభై అటుకెళ్ళి ఇరవై అటుకెళ్ళి ముప్పై నూట పది అయింది.
เลือกไปเลือกมาก็อยู่ลูกเดิมอ่ะห้า
ఆనపకాయ
Five.
อ๋อฟรีฟรีแถมแถมแถมให้ลูกนึงเอาเอาเอา
బాబాయ్
โอ้ยแถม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 อ่าโอเคโอเค โอ้ more money โอ้
ఇలా పెట్టుకో బాబు.
โอเค
ఓకే అండి.
หันไปหันมาเจ้านี้ซื้อเยอะที่สุดนะคะ
ఎలాగ పాలకూర?
కట్టేయండి, ఎలాగైనా మీకు.
ไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเด็กซื้อผักก่อน อันอันอัน what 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 did it name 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 name
నేను పాలక్ మేడం.
అది బాగాలేదు,
ปาลัก
అది బాగాలేదు,
పాలక్
ปาลัก
బాగాలేదు పట్టండి. పాలక్ పాలక్
ปาลักปาลัก
పాలక్.
curry cooking อ่ะ curry อ่ะ
curry cooking మూడు ఇచ్చారు.
ไปไปไป
Bye
bye bye
bye bye.
thank you อู้หัวหัวหัวอะไรเนี่ยแค่กิโล forty
Party okay.
เอ้ยในในตลาดช่วงนี้ของถูกลงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่นี่มาสองอาทิตย์ก่อนหน้านู้นน่ะเนาะเออผักน่ะส่วนมากกิโลละหกสิบรูปีนะคะ
ఇదా?
แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยคือสี่สิบทั้งหมดเลยอุ้ยโอเคอยู่ใช้ได้สี่สิบรูปีนี่ก็ประมาณเอ่อสิบสิบสิบแปดสิบเก้าบาทนะคะอ๋อสองจุดสี่หารไปนะคะ จะได้ราคาเอ่อไทยบาทนะคะ สวยสวยมากเลยแตงกวาเนี่ย
Forty forty
อู้กะหล่ำปีกะหล่ำปีก็แบบสวยมาก forty กิโล
forty
ต่อท่าน forty
thirty
อ๋อเออ๋อนี่ thirty
thirty rupees.
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว wait wait wait
అచ్చా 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 అచ్చా.
เออได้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 
మూడు కేజీలు డబ్బులు.
Three piece ఎంత KG
ఎంత?
Fifty
fifty อ่า forty no ฮะ
కేజీ దండగాయలు.
อ๋อ sixty โอ้ thank you thank you อ๋อ บวบนะคะ กิโลละห้าสิบรูปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณยี่สิบบาทนะเขาบอ กว่า
అది కూడా వేసిండి వెయ్యి.
อันเนี้ยที่จริงอ่ะกิโลละหกสิบนะ แต่ฉันเห็นเธอเนี่ย ฉันให้เธอกิโลละห้าสิบพออะไรประมาณเนี้ย
Seven madam.
โอเค no problem
Eight kilo one piece
One figure eight
eight kilo.
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคแตงกวาเลือกไปเลือกมาแปดกิโลนะคะขาดอีกสองลูกเดี๋ยวเพิ่มอีกสองลูก
two piece.
โอเค
ఎంత?
This one kg kg only.
అర కేజీ కాకరకాయలు.
ఎంత అయింది?
మన పండుగ
పన్నెండు కేజీలు.
ఆరు వందలు అయిందండి.
One kilo one kilo ma'am
One kilo โอเค
दो kilo
one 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 only one ค่ะ
one kilo డెబ్బై
โอ้ยดูพริกหยวกพริกหยวกพริกหยวก โอ้ย น่ากินเนาะ
Hundred hundred eighty final
Eighty
eighty
โอเค โอเค พริกหยวกนะคะพริกหย วก
One K G mango
Half kg half kg
और दो piece
ดัวพริก
ఇది వంకాయ అరవై అండి. Okay ma'am.
โอเค ผักสวยๆนะคะ นี่ถ้าไม่ได้เข้ามานี่แบบโอ้โหเสียดายนะดูเลย ตัดสินใจถูกแล้วนะคะ ที่อาทิตย์นี้เอ่อเข้ามาในตลาดผักเนาะหกร้อยหกร้อยสิบรูปีนะคะ เมื่อกี้ที่นี่จ่ายไปนะ ไม่รู้มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด